พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ยอมรับความจริง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอพระคุณความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการนี้และที่ตั้งใจในการค้นคว้าศึกษาเรื่องราวในพระคริสตธรรมคัมภีร์เพื่อที่จะให้ชีวิตของท่านเติบโตเข้มแข็งยึดมั่นในพระวจนธรรมของพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมลูกาที่เราจะมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่อาจจะถือได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่มีชื่อเสียงที่เราได้ยินได้ฟังนักเทศน์ได้ยินได้ฟังผู้คนมากมายสั่งสอนกันกล่าวถึงเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องการที่พระเยซูนั้นถูกปฏิเสธจากประชากรหรือผู้คนในบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์ที่นาซาเรตนะครับ จนทำให้มีข้อความที่โด่งดังว่าผู้เผยพระวจนะจะไม่เป็นที่ยอมรับในบ้านเกิดเมืองนอนของตนซึ่งคำนี้ก็เป็นคำที่แม้แต่ศิษยาภิบาลเองก็นำมาใช้เป็นคำกล่าวสำหรับตัวเองว่าผมอยู่ที่บ้านเกิดเนี่ยรับรองไม่เกิดผลแน่เพราะจะเป็นไปตามคำที่พระเยซูกล่าวเอาไว้ว่าผู้เผยพระวจนะจะไม่ได้เป็นที่ยอมรับที่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะครับอันนี้ผมไม่อยากจะฟันธงไม่อยากจะพูดนะครับว่าเป็นข้ออ้างหรือเป็นความจริง แต่ว่าในเหตุการณ์ของพระเยซูนั้นเป็นความจริงนะครับเพราะทันทีที่พระองค์เสด็จไปที่ธรรมศาลาที่นาซาเรตนะครับพระองค์ก็ได้อ่านพระวจนธรรมของพระเจ้า ในพระธรรมอิสยาห์แล้วพระองค์ก็ยืนยันว่าสิ่งต่างๆทั้งหมดนั้นก็เกิดขึ้นจริงแล้วและพระองค์เป็นผู้นั้นที่ถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะได้กล่าวถึงนั้นนะครับแต่คนเหล่านั้นก็มองเห็นว่าพระเยซูก็ยังเป็นนายเยซูบุตรชายของช่างไม้โยเซฟซึ่งเคยเติบโตอยู่กับพวกเขาที่นั่นพวกเขาก็ยอมรับพระองค์ในฐานะผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้นะครับในที่สุดแล้วพวกเขาก็ผลักไสไล่ส่งให้พระเยซูออกไปจากบ้านจากเมืองของพวกเขาซึ่งเป็นเรื่องราวที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับขอให้เป็นบทเรียนสะท้อนสำหรับชีวิตของเราในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะยังคงมุ่งหน้าต่อไปตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนที่พระเยซูได้ทรงกระทำนะครับ คุณผู้ฟังครับและพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อสิบสี่ถึงข้อสามสิบนะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับพระธรรมลูกาบทที่สี่ ข้อสิบสี่ถึงข้อสามสิบ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระเยซูทรงเริ่มต้นพระราชกิจในแคว้นกาลิลี พระเยซูเสด็จกลับไปที่แคว้นกาลิลีด้วยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณ และกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทั่วทุกแว่นแคว้นโดยรอบ พระองค์ทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของพวกเขา และได้รับการสรรเสริญจากคนทั้งหลาย ชาวนาซาเรตไม่ยอมรับพระเยซู แล้วพระองค์เสด็จมาถึงเมืองนาซาเรตที่ซึ่งพระองค์ทรงเจริญวัยขึ้น พระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาในวันสะบาโตเช่นเคย และทรงยืนขึ้นเพื่อจะอ่านพระธรรม เขาจึงส่งคัมภีร์อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะให้แก่พระองค์ เมื่อพระองค์ทรงคลี่หนังสือนั้นออกก็ทรงพบข้อที่เขียนไว้ว่า พระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับข้าพเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้เพื่อนำข่าวดีมายังคนยากจน พระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาประกาศอิสรภาพแก่พวกเฉลย ประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีกปล่อยผู้ถูกบีบบังคับให้เป็นอิสระ และประกาศปีแห่งความโปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วพระองค์ทรงม้วนหนังสือส่งคืนให้แก่เจ้าหน้าที่แล้วประทับลง และตาของทุกคนที่อยู่ในธรรมศาลาก็จ้องดูพระองค์ พระองค์จึงเริ่มต้นตรัสกับเขาทั้งหลายว่า พระคัมภีร์ตอนนี้ที่พวกท่านได้ยินกับหูก็สำเร็จแล้วในวันนี้ ทุกคนก็กล่าวชมเชยพระองค์และประหลาดใจ ในถ้อยคำที่ประกอบด้วยพระคุณซึ่งพระองค์ตรัสและกล่าวว่า คนนี้เป็นลูกของโยเซฟไม่ใช่หรือ พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า พวกท่านคงอยากจะกล่าวภาษิตข้อนี้แก่เราเป็นแน่คือหมอจงรักษาตัวเองเถิด และพวกท่านคงอยากจะพูดว่า สิ่งต่างๆที่เราได้ยินว่าท่านทำในเมืองคาเปอร์นาอูม จงทำในเมืองของตัวเองที่นี่ด้วยสิ พระองค์ตรัสต่อไปว่า เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า ไม่มีผู้เผยพระวจนะคนใดได้รับการยอมรับในบ้านเกิดของตัวเอง และเราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า มีหญิงม่ายอยู่มากมายท่ามกลางพวกอิสราเอลในสมัยของเอลียาเมื่อท้องฟ้าปิดถึงสามปีหกเดือนจนเกิดการกันดารอาหารอย่างมากทั่วทั้งแผ่นดิน พระเจ้าไม่ทรงใช้เอลียาให้ไปหาหญิงม่ายคนใดในพวกนั้นเลย เว้นแต่หญิงม่ายในบ้านสาเรฟัตแขวงเมืองไซดอน และมีคนโรคเรื้อนอยู่มากมายท่ามกลางพวกอิสราเอลในสมัยของเอลีชาผู้เผยพระวจนะด้วย แต่ไม่มีใครได้รับการรักษาให้หายเว้นแต่นาอามานชาวซีเรีย เมื่อทุกคนในธรรมศาลาได้ยินอย่างนั้นก็ฉุนเฉียวอย่างยิ่งจึงลุกขึ้นผลักไสพระองค์ออกจากเมืองและพาพระองค์ไปที่หน้าผาของเนินเขาที่เมืองนั้นตั้งอยู่ ตั้งใจจะผลักให้พระองค์ตกลงไป แต่พระองค์ทรงฝ่าพ้นพวกเขาและเสด็จจากไป จบพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อสิบสี่ถึงข้อสามสิบ คุณผู้ฟังครับเมื่อพระเยซูได้ทรงผ่านด่านแรกของการทดลองที่ถิ่นทุรกันดารมาแล้วนะครับ ชีวิตของพระองค์ก็เต็มล้นไปด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ทรงละทิ้งทุกสิ่งที่เป็นปัญญาและเป็นความต้องการของมนุษย์ และมาดำเนินชีวิตในการสั่งสอนโดยการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพียงอย่างเดียวนะครับ ด้วยเหตุนี้เองการสั่งสอนของพระองค์จึงเต็มไปด้วยสิทธิอำนาจ ไม่ได้เหมือนกับพวกปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ที่สั่งสอนกันนะครับ พระองค์จึงได้รับการสรรเสริญจากคนทั้งปวงเพราะแผ่นดินของพระเจ้ามิใช่เป็นแค่เรื่องของคำพูดแต่เป็นเรื่องของฤทธิเดชมิใช่อยู่ที่คำพูดแต่อยู่ที่ฤทธิเดช คุณผู้ฟังครับจงระลึกอยู่เสมอว่าการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงนำชีวิตในการประกาศของพระเยซูนั้นก็ยังทรงปรากฏในชีวิตของคริสเตียนเราทุกคนด้วยเช่นกันนะครับ และเมื่อพระเยซูทรงดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราก็ควรดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับนักศาสนศาสตร์ที่อยู่ฝ่ายมนุษยนิยมหรือพวกเสรีนิยมนั้นก็ได้ปฏิเสธการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับพวกเขาก็เพิกเฉยต่อความเป็นปัจเจกบุคคลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ นี่เป็นเรื่องน่าเศร้าของคริสตศาสนาในยุคปัจจุบันนี้ที่เราเห็นคนมากมายที่ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ให้ความสำคัญกับฤทธิ์อำนาจแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมลูกาตอนนี้นะครับพระเยซูได้ตรัสว่าพระองค์ไม่ได้เสด็จมาเพื่อชนชาติยูดาห์เพียงชนชาติเดียวเท่านั้นนะครับ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงรักมนุษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามในความเป็นมนุษย์ของพระองค์จึงทำให้พระองค์ยังทรงคิดถึงภูเขาและลำธารของเมืองนาซาเรตซึ่งเป็นเหมือนบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์เป็นที่ที่พระองค์เคยอาศัยอยู่เคยจำเริญวัยขึ้นที่นั่นและทำงานในหน้าที่ของพระองค์มาเป็นเวลาสามสิบปี พระองค์อาจจะทรงคิดถึงสหายเก่าในวัยเด็กของพระองค์ ดังนั้นหลังจากที่พระองค์ได้เสด็จกลับมาอย่างบ้านเกิดเมืองนอนด้วยประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณที่น่าตื่นเต้นพระองค์ก็ได้เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาตามเคย และก็ได้รับหนังสือม้วนจากผู้นำมาอ่านในพระธรรมอิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดข้อหนึ่งเป็นต้นไป ซึ่งเป็นคำพยากรณ์ที่บ่งชี้ถึงพระเยซูคริสต์เองนะครับ ประเด็นสำคัญของพระธรรมอิสยาห์ตอนนี้ได้กล่าวว่าพระเยซูทรงประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์คือพระเมสสิยาผู้ทรงได้รับการเจิมให้ทำหน้าที่ของพระองค์ดังนี้คือประกาศข่าวประเสริฐแก่คนยากจนร้องประกาศอิสรภาพเรื่องกางเขนแก่เฉลยเพราะความบาปชั่ว ทรงปลดปล่อยผู้ถูกบีบบังคับให้อยู่ภายใต้ความตายเพราะความบาปชั่วให้เป็นอิสระ ช่วยให้คนตาบอดฝ่ายวิญญาณเพราะความบาปชั่วได้เห็นความสว่างแห่งชีวิต ทรงประทานการพำนักถาวรในจิตใจของมนุษย์ทั้งปวง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นภาระหน้าที่ของพระคริสต์เป็นเนื้อหาแห่งคำพยากรณ์และเป็นมหาบัญชาแห่งกางเขน พระองค์ได้ทรงประกาศข่าวดีนี้แก่คนทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์ก่อน พระองค์ทรงตระหนักว่าพระธรรมอิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดข้อหนึ่งที่พระองค์ได้อ่านนั้นบ่งชี้ถึงพระองค์อย่างแน่นอน และพระองค์ก็ได้ทรงประกาศแก่พวกเขาต่อไปว่า ไม่ว่าคนที่อยู่รอบข้างพระองค์จะยอมรับหรือไม่ก็ตามพระองค์ไม่ได้ทรงใส่ใจในสิ่งเหล่านั้นแต่ได้ทรงเดินหน้าประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าอย่างเต็มกำลัง ตามภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากพระเจ้าและจากคำพยากรณ์ของผู้เผยพระวจนะ คุณผู้ฟังครับนี่แหละคือสิ่งที่เป็นไปโดยฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งคนทั้งปวงก็กล่าวชมเชยพระองค์และประหลาดใจด้วยถ้อยคำอันประกอบด้วยพระคุณซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ แต่ว่าชายคนนี้เป็นบุตรของโยเซฟมิใช่หรือ นี่เป็นท่าทีของคนเหล่านั้นที่มีต่อพระเยซูเมื่อได้ยินคำเทศนาของพระเยซูที่ธรรมศาลาเมืองนาซาเรต พวกเขาเข้าใจว่าคำเทศนาของพระองค์นั้นประกอบด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิเดชและได้รู้ว่าเนื้อหาคำเทศนานั้นเป็นข่าวประเสริฐแห่งพระคุณซึ่งสามารถทำให้จิตวิญญาณของมนุษย์นั้นมั่งคั่งได้ พวกเขาจะไม่เปิดปากเป็นพยานถึงเรื่องความจริงนี้ก็ไม่ได้หรือจะไม่เชื่อว่าทุกสิ่งที่พระองค์ตรัสสั่งสอนนั้นมาจากพระเจ้าก็ไม่ได้ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาอยากจะปฏิเสธความจริงนี้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ จึงทำให้พวกเขายิ่งประหลาดใจมากขึ้นอีกเพราะพระเยซูผู้ซึ่งเทศนาให้เขาฟังนั้นเป็นลูกชายของโยเซฟที่พวกเขารู้จักดีมาตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้วท่าทีเช่นนี้ถือเป็นการดูหมิ่นพระเยซูว่าลูกชายของโยเซฟช่างไม้จะเป็นผู้เผยพระวจนะได้อย่างไร นี่จึงเป็นความทุกข์และความน่าเศร้าใจอันใหญ่หลวงของพวกเขาเหล่านั้นเพราะจิตใจที่หยิ่งยโสของพวกเขาได้ทำลายพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่ถูกมอบให้แก่เราทุกคนโดยไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยนะครับ คุณผู้ฟังครับให้เราละทิ้งจิตใจที่แข็งกระด้างที่มีต่อพระคุณที่ได้ทรงประทานให้กับชาวนาซาเรตทั้งหลายซึ่งดูเหมือนว่าเขารู้จักพระเยซูเป็นอย่างดีแล้วจึงได้ยืนยันว่าพระเยซูทรงเป็นลูกชายของโยเซฟแต่หารู้ไม่ว่าแท้ที่จริงแล้วการพูดเช่นนี้เป็นการเปิดเผยความไม่รู้ของพวกเขาออกมา พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่พวกเขาไม่ได้รู้จักความจริงอันยิ่งใหญ่นี้จนกว่าเขาจะเชื่อจึงถือว่าเป็นความน่าเศร้าใจของผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องนี้นะครับ พระเยซูคริสต์ได้ตรัสต่อไปว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าไม่มีผู้เผยพระวจนะคนใดได้รับการต้อนรับในเมืองของตน คำกล่าวนี้เป็นคำตรัสของพระเยซูที่ได้ตรัสแก่ชาวนาซาเรตทั้งหลาย ซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นความจริงทางประวัติศาสตร์และเป็นภาษิตที่มีชื่อเสียงของอิสราเอลนั่นก็คือคนที่ได้รับพระคุณเพราะผู้เผยพระวจนะ จะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในเมืองอื่นที่ไม่ใช่เมืองของพระองค์เอง พระองค์ได้ทรงยกตัวอย่างและตรัสอีกว่า ในสมัยของเอลียานั้นประชาชนทุกคนเกือบตายเพราะไม่มีฝนตกเป็นเวลาสามปีหกเดือน ถึงแม้จะมีหญิงม่ายมากมายในอิสราเอลก็ตาม แต่มีเพียงหญิงม่ายคนเดียวที่บ้านสาเรฟัตซึ่งถือว่าเป็นคนต่างชาติเท่านั้นที่ได้รับความรอดเพราะเอลียา และในสมัยเอลีชาผู้เผยพระวจนะก็เช่นกัน มีคนโรคเรื้อนมากมายในอิสราเอลแต่มีเพียงนาอามานชาวซีเรียคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับการรักษาให้หายโรคเรื้อนได้ เมื่อชาวนาซาเรตได้ยินถึงคำตรัสนี้จึงเข้าใจว่าพระเยซูกำลังหมายถึงพวกเขาเองจึงรู้สึกโกรธขึ้นมาทันทีและพยายามที่จะฆ่าพระเยซูเสีย นี่แหละเป็นสันดานอันแท้จริงของมนุษย์ที่ตกอยู่ภายใต้ความบาป พวกเขาจึงได้ไล่พระเยซูผู้ที่ได้มาเยี่ยมพวกเขาให้ออกไปจากเมืองของเขา คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่ได้อธิบายเพิ่มเติมในพระธรรมลูกาบทที่สี่ข้อสิบสี่ถึงข้อสามสิบมาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับซึ่งมีใจความว่า คุณมีท่าทีในการตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้าอย่างไร สิ่งที่พระองค์ทรงทำและทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นทำให้คุณฉุนเฉียวหรือไม่ เป็นความจริงที่คนอิสราเอลไม่ได้รับความช่วยเหลือ แต่นั่นเป็นเพราะเขาขาดความเชื่อ แต่กลับเป็นชาวต่างชาติอย่างหญิงม่ายสาเรฟัตแขวงเมืองไซดอนและนาอามานชาวซีเรียที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า ความจริงที่แสนเจ็บปวดนี้ ทำให้ผู้ฟังของพระองค์นั้นบางครั้งเขาฉุนเฉียวจนลุกขึ้นผลักไสพระองค์ออกไปและตั้งใจจะฆ่าพระองค์ คุณผู้ฟังครับหากเราไม่ยอมรับความจริงเราก็คงไม่ต่างกับคนเหล่านั้นที่เกลียดและโกรธพระเยซู พระองค์พูดความจริง จนทำให้พวกเขาเกิดความเจ็บปวดใจ ซึ่งควรจะนำไปสู่การเสียใจและการกลับใจใหม่ แต่หากเราไม่ยอมใจแตกสลายเราจะยอมรับความจริงอันน่าเศร้าเกี่ยวกับตัวของเราเองได้อย่างไร หากเราไม่ยอมรับผิด เราก็กำลังต่อสู้กับความจริงและเราก็กำลังปิดหูปิดตาตัวเองเหมือนกับคนเหล่านั้นที่ผลักพระองค์ออกไป เพราะเราไม่สามารถยอมรับความจริงที่เจ็บปวดเกี่ยวกับตัวตนของเราเองได้ หากเรารู้สึกว่าตัวเราเองเป็นคนที่ใช้ไม่ได้และไม่เกิดผล ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปกป้องตัวเองแบบนั้นอีกต่อไป แต่ให้ยอมรับความจริงว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ แม้ความจริงนั้นจะทำให้คุณต้องร้องไห้ แต่ขออย่าผลักพระคำของพระองค์ออกไปจากชีวิต จงให้พระดำรัสของพระเจ้าพิจารณาและพิพากษาชีวิตของเรา เพื่อเราจะได้กอดพระองค์ได้รับการให้อภัยรับการรักษาและการเปลี่ยนแปลงชั่วนิรันดร์จากพระองค์ คุณผู้ฟังครับวันนี้จงยอมรับความจริงที่เจ็บปวดเกี่ยวกับความเชื่อของคุณเพื่อจะรับการเปลี่ยนแปลงชั่วนิรันดร์นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับโลกอันมืดมน โลกนี้น่ากลัวอาธรรมเลวร้ายแยบยนพระเจ้าทรงสร้างโลกมา แต่ซาตานผีมารมันเข้าครอบครอง ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมช่วยส่องโลกให้เรืองรอง โลกแสงชั่วช้า หมู่มารรานรู้ใครยองพระธรรมคือกฎแห่งทอง เพื่อปกครองพิภพสันติสุขและยืนยง โอ้พระธรรมพระแสงแห่งพระวิญญาณเหมือนโคมทองส่องตระการส่องเท้าของข้าพระองค์ ชีวิตของข้า อยู่ในห่วงอันตรายพระธรรมจะไม่เรือนหายลิบลงไปจากใจข้าพระองค์ ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับชีวิตมั่นคง ช่วยชี้ช่วยเตือนอย่ามัวเมาและลุ่มหลง พระธรรมนำข้ามุ่งตรง สู่สถานอันบริสุทธิ์ของรวมพระองค์ โอ้พระธรรมพระแสงแห่งพระวิญญาณเหมือนโคมทองส่องตระการส่องเท้าของข้าพระองค์ ชีวิตของข้า อยู่ในห่วงอันตรายพระธรรมจะไม่เรียนหายลืมลงไปจากใจข้าพระองค์ ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับชีวิตมั่นคง ช่วยชี้ช่วยเตือนอย่ามัวเมาและลุ่มหลง พระธรรม นำข้ามุ่งตรง สู่สถานอันบริสุทธิ์ของร่วมพระองค์